ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มากินข้าวกับพี่หลวงครับ แกมาเลี้ยงข้าวครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้พี่หลวงครับ ก็ให้อยากให้แกสู้ต่อครับผม ร่างกายแกก็ยังดีอยู่ครับ แต่วันนั้นแกพลาดครับผม ก็ยังต่อยได้อยู่ครับ ก็อยากให้แกสู้ต่อครับผม มาพี่พูดไง พูดต่อพี่เนาะ
เองไม่อยากให้พี่เลิกอะเดีย
ก็ต่อยอยู่กันก่อนอยู่กับค่ายไปก่อน
ครับเพราะว่า จ่าพงเหงาครับบางทีน้องมันเหงาไง
ใช่ครับ ในค่ายมวยก็มีแกครับ คอยนั่นครับตลกเฮฮากับพี่น้อง ในค่ายมวย ก็ ในค่ายมวยก็ไม่อยากให้เลิกครับผมเด็กนักมวยค่ายมวยครับ
บางทีมัน ถึงจุดอิ่มตัวก็จริงอยู่แต่บางทีผมผมฝืนตัวเองนะครับฝืนผมไม่อยากเลิก ผมไม่อยากเลิกชกมวยถึงผมแพ้ชนะแต่อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งดีขึ้นครับแต่กรามบวม
โดนโดนอะไรพี่
ส้นตีนครับ
โดนส้นตีนครับ
พูดมากครับไอ้จ่ามึงอ่ะชอบแช่งกูให้กูโดนเตะปาก <laughs> นี่ขนาดแม่งพูดแม่งยังแดกครับ นี่
ครับ
ก็มาหากันแบบพี่น้องมากินข้าวกัน ไอ มากินข้าวกันนี่แหละครับแบบพี่แบบน้องกันนี่แหละแต่ว่า พงศิริก็คิดถึงไม่ว่าจะเป็นโชคดีหลานก็ทำน้ำหนักก็มาหากันนี่แหละ
ครับ
มีนักมวยเกือบห้าสิบคนเนาะ
ได้ครับ
ไม่อยากให้ผมเลิกมวยทุกคนหรอก อย่างน้อยผมก็กวนตีน แต่บางคนด่าผมว่า ต้องยอมรับว่าสภาพ สภาพไหวไหมหรือไหวไม่ไหวแต่ ไหวบ่ไหวแต่ว่ามันอยู่ในใจละ เต้าไม่อยากเลิก อยากสู้ต่อ
ครับผมโอเคครับ
ผมอยากสู้ต่อ ครับ
เอาไปเลยลงลง